ในจักรวาลที่กว้างใหญ่กว่าจินตนาการ เราอาจไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเพียงเผ่าพันธุ์เดียว และหนึ่งในเบาะแสสำคัญนั้นซ่อนอยู่ที่นี่ ใกล้ดาวเสาร์ ในดวงจันทร์น้ำแข็งเล็กๆ ชื่อว่า Enceladus Enceladus คืออะไร Enceladus มันเป็นดวงจันทร์อันดับที่ 6 ของดาวเสาร์ ค้นพบในปีคริสตศักราช 1789 โดยนักดาราศาสตร์ชื่อวิลเลียม เฮอร์เชล โดย Enceladus นั้นมีขนาดแค่ 505 กิโลเมตร ซึ่งเล็กกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศไทย แต่ภายใต้เปลือกน้ำแข็งหนาเฉลี่ย 20 กิโลเมตรของมัน นักวิทยาศาสตร์พบมหาสมุทรใต้ผิวขนาดใหญ่ที่ยังคงเป็นของเหลว น้ำที่อาจจะอุ่นพอทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถอยู่ได้ และมันไม่เงียบ ขั้วใต้ของ Enceladus มีสิ่งที่เรียกว่า ภูเขาไฟน้ำแข็ง ที่พ่นไอน้ำ น้ำแข็งและก๊าซต่างๆ ออกสู่ห้วงอวกาศ สิ่งนี้ไม่เพียงทำให้เรารู้ว่ามีของเหลวอยู่ข้างใน แต่ยังทำให้เราส่งยานไปเก็บตัวอย่างไอน้ำเหล่านั้นได้จริงๆ ยาน Cassini ของนาซาได้บินผ่านไอน้ำเหล่านั้นในปี 2505 ในไอน้ำมีองค์ประกอบสำคัญต่อชีวิต เช่น คาร์บอน ไฮโดรเจน ไนโตรเจน และออกซิเจน หรือที่เราเรียกกันว่า CHNOPS แม้จะยังไม่พบฟอสฟอรัสและซัลเฟอร์ แต่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าอาจมีอยู่ในชั้นลึกลงไป ชีวิตแบบที่เรารู้จักต้องการน้ำ องค์ประกอบเคมีพื้นฐาน และแหล่งพลังงานเพื่อดำรงอยู่ บนโลกมีสิ่งชีวิตเล็กจิ๋วอาศัยอยู่ในสภาพที่ไม่มีแสง ไม่มีออกซิเจน เช่น ในปล่องภูเขาไฟใต้ทะเลลึก ทำให้เราคิดว่า Enceladus ก็อาจจะมีสิ่งมีชีวิตแบบนั้นได้เช่นกัน ในปี 2011 นาซาได้ประกาศว่า Enceladus คือหนึ่งในสถานที่นอกโลกที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตมากที่สุดในระบบสุริยะ และในวันนี้นักวิทยาศาสตร์ยังคงวางแผนภารกิจต่อไป เพื่อกลับไปยัง Enceladus และค้นหาคำตอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ มันอาจไม่มีอากาศหายใจ ไม่มีแสงแดด และไม่มีเมืองใดๆ แต่มันอาจมีชีวิตในแบบที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน เราอยู่คนเดียวในจักรวาลหรือเปล่า Enceladus คือดวงจันทร์น้ำแข็งของดาวเสาร์ที่มีมหาสมุทรใต้พื้นผิวพ่นไอน้ำออกมาที่มีองค์ประกอบของชีวิต รวมถึงมีศักยภาพเป็นแหล่งสิ่งมีชีวิตนอกโลก และนี่คือ Enceladus ดวงจันทร์เล็ก ๆ ที่อาจเปลี่ยนความเข้าใจของเราต่อสิ่งมีชีวิตในจักรวาลตลอดไป ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ